สวัสดีค่ะ โอ้สาวเมืองนนท์ขาดคนรักจริงแฟนเก่าเขามาทิ้งกรอกกลิ้งลอยลมปล่อยสาวเมืองนนท์ให้คืนคมตรอมใจพี่ทิ้งไปไกลเยื่อใยไม่มี ว่าโอ้ ว่าโอ้ยรักจังเลยนับวันรักยิ่งเพิ่มน้องยังรักแฟนเดิมแฟนเดิมพี่เอ๋ยถ้าพี่รักจริงน้องก็เป็นแฟนเดิม รุ่งที่น้ำงามแพ้แผ่เป็นวง ธรรมชาติแจ่มสว่างกลางเวหา ดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้า หนาวราไม่รู้คลาย ยามมาจากพี่มา ข้ามโคตรเขินแนวเนินพนาลัยถึงอยู่ไกลดวงจิตคิดรำหา แม้น้องต้องจากไปไกลตา แต่อุราฟังแน่นถึงแฟนเดิม ลืมน้องแล้วหรือเธอ เมื่อค่ำคืนฝืนใจใกล้ที่นอนน้องอาวรณ์คิดถึงพี่อยู่เสมอ น้องบุญน้อยต้องพรากจากไม่เจอ คิดเสมอพี่นะหรือคือแฟนเดิม ลืมน้องนี้หรือยัง แสนเสียดายดวงใจที่หมายชมแต่ไม่สมถูกพี่ตัดผลัดความหวัง รักแล้วแหลกแปลกใจจัง ไม่มีหวังรักลงไม่สมฤดี ลาก่อนแฟนเดิม เมื่อค่ำคืนฝืนใจใกล้ที่นอนน้องอาวรณ์คิดถึงพี่เหลือ น้องบุญน้อยต้องพรากจากไม่เจอ คิดเสมอพี่นะหรือคือแฟนเดิม ลืมน้องนี้ หรือยัง แสนเสียดายดวงใจที่หมายชมแต่ไม่สมถูกพี่ปัดผลัดความหวัง รักแล้วแหลกแปลกใจจัง ไม่มีหวังรักลงไม่สมฤดี เออ ลาก่อน แฟน เดิม
ขอบคุณค่ะ รับมาลัยจากหน้าเวทีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับผู้เข้าประกวดนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นผู้ประกวดลำดับที่ 3 นะคะ นางสาวณัฐธิดารื่นมุสาค่ะ จะมาประกวดในเพลงรวมพลคนลูกทุ่งค่ะ